สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำพระกริ่งเพชรสมุทรนะคะ มาให้รับชมกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นพระกิ่งรุ่นแรกนะคะ ของวัดหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ นี่ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เก่ามากเลยนะคะ อันนี้เป็นพระของอากงเลย ที่เขาแขวนไว้ตั้งนานแล้วค่ะ พอท่านเสียท่านก็ให้พ่อมาแล้วก็พ่อก็ให้มาอีกทีนึงนะคะ นี่ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ องค์นี้สวยมากค่ะ เลี่ยมเก่าเลยค่ะ ไม่กล้าแกะ ดูด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังพิเศษเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังตรงพระเศียรพระนะคะ จะเหมือนแบบเป็นเม็ดพระธาตุอะค่ะ ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มีกล้องตีให้ดูเนี่ย เป็นเหมือนแบบสีทองทอง มีขนด้วยนะคะเนี่ย เป็นขนงอกมาเหมือนเป็นพระธาตุงอกออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ พระกิ่งรุ่นแรกนะคะ นี่ วัดเพชรสมุทร นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเขียนว่ากริ่งแล้วก็เนี่ยค่ะ เพชรสมุทร อันนี้รุ่นหนึ่งเลยค่ะ รุ่นแรกๆเลยค่ะ ที่เขาจัดสร้าง นี่ค่ะ อ่า สวยงามมากเลยค่ะ องค์นี้ สาธุ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ